โห คือผมดูมา น่าจะ3-4เรื่องมั้ง แต่เรื่องเนี้ยผมว่าอลังการมาก อลังการสุดๆแล้ว ไม่อยาก spoil เยอะ คือมีฉากพิเศษเยอะมาก
ไม่ต้องลังเลครับผมฟ้าจรดทรายผมคิดว่าควรค่าที่จะดูมากๆ เพราะว่าเป็นการแสดงที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นโชว์ที่ดีมากๆ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ผมว่ามันคือที่สุดแล้วของละครเวทีสำหรับผมครับ
แล้วก็อยากจะให้คนที่ยังไม่เคยดูอะค่ะ ได้สัมผัสถึงบรรยากาศที่มันแบบ มันเป็นอีกกลิ่นอายของความมีเสน่ห์ มันมีเวทมนต์ มันมีความขลัง มันมีความสนุก ครบรสจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะนักแสดง cast นี้เนี่ยเขาแบบเต็มที่มาก
ทั้งสนุก เสียงหัวเราะมีน้ำตา แล้วก็ได้รับรู้เรื่องราวดีๆ ได้ประสบการณ์ดีๆ ที่สำคัญเลยได้เห็นความหล่อของพี่ณเดชน์ได้เห็นความสวยของพี่แก้มแล้วก็ได้เห็นความเก่งของนักแสดงทุกคนได้เห็นฉากสวยๆ ได้เห็นเพลงเพราะๆแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศอบอุ่นของละครเวที
เท่านั้น หล่อล้อมรวมเป็นหนึ่ง